อันนี้เราย่อๆสดๆเลยคือจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ญาติโยมท่านใดที่จะเอาสร้อยคอเอาแหวนเอาอะไรมาบูชาเพื่อบรรจุลงไปในพระเกศนี้เนี่ยเอามาบูชาได้ตอนนี้เลย เอาบูชาเสร็จแล้วก็ สวด เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังคุณสวดมนต์เสร็จแล้วก็จะบรรจุลงไปเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ญาติโยมท่านใดที่จะเอาของมีค่าต่างๆจะเป็นสร้อยคอจะเป็นแหวนเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้เอามารวมได้ตรงนี้เลย นะ และท่านใดที่จะเอาของบรรจุลงไปในพระเกศมาลา ตอนนี้ก็เอามารวมตรงนี้รวมเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ นิลจริงๆนะนิลจริงๆจากเมืองกาญ ที่จะบรรจุ ประดิษฐานข้างบนตอนนี้พระเนตรที่ติดไว้เนี่ยเป็นพระเนตรปลอมโยม นะ ก็มุกก็ยังเป็นมุกปลอมอยู่นะพระเนตรจริงๆจะใสมากนะจะดำใสอันนี้ก็ของจริง แล้วก็มุกนะมุกจริงๆก็ จะติดอันนี้ก็เป็นแผ่นใหญ่อยู่ แต่ตอนนี้ก็คือติดมุกพลาสติกไปก่อนนะพอเสร็จหลังจากขัดเสร็จแล้วก็จะเอาของจริงใส่ลงทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ญาติโยมท่านใดอยากจะร่วม เอาของที่มีค่าจะเป็นสร้อยเป็น แหวนมาใส่บรรจุก็เอามาบูชาไว้ตอนนี้ได้เลย นะพอจบจากนี้ในขณะที่สวดเสร็จก็จะเป็นพิธีที่บรรจุลงณสถานที่พระเกศมาลาตรงนี้ นะเอามาตรงนี้เลย
ของใครของมันมาใส่เองเลยค่ะ
มาช่วยกันหยิบเลยหยิบใส่
มาหยิบใส่เองเลยของตัวเอง
ใส่บูชากันข้างในเลย นะ ใช่จะใส่ในพระเศียร ไม่ใช่พระเศียรพระเกศมาลาอันนี้คืออันนี้เรียกว่าเกศมาลาจะใส่ลงที่พระเกศมาลาข้างในบรรจุแล้วก็ออกเองเลย มาลา ข้างบนนี้ตรงนี้โยมก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะ อันนี้ข้างในก็ ญาติโยมท่านใดยังไม่เคยเห็นพระธาตุ จะมาบูชา มาชมก็อนุญาตให้ชมก่อนที่จะบรรจุ อาศัย ให้ญาติโยมพนมมือขึ้นเป็นประธานจุดธูปเทียน จากนี้เป็นต้นไป ญาติโยมได้อาราธนาพระปริตวิปติปฏิภาหายะเพื่อห้ามความวิบัติทั้งปวง สัพพสัมปติสิทธิยาเพื่อให้สำเร็จสมบัติทั้งปวงสัพพทุกขวินาสายะเพื่อกำจัดทุกข์ทั้งปวงสัพพพยวินาสายะเพื่อป้องกันภัยทั้งปวงสัพพโรควินาสายะเพื่อป้องกันโรคทั้งปวงปริตังบรูถะมังคลังขอนิมนต์พระพุทธเจ้าสวดพระปริตเจริญพุทธมนต์เถิดนั่นก็เป็นคำอาราธนาของญาติโยมการที่พระสงฆ์จะสวดพระปริตให้ปกป้องคุ้มครองตามที่โยมได้อาราธนานั้นคุณสมบัติของผู้สวดหนึ่งสวดกล่าววิธีเสียงดังฟังชัดสองแปลได้เข้าใจความหมายสามมีเมตตาต่อผู้ฟัง ส่วนญาติโยมนะผู้สดับรับฟังก็ให้มีคุณสมบัติ3ประการคือ1เป็นสัมมาทิฏฐิเชื่อกรรมและผลของกรรม2ไม่เคยทำอนันตริยกรรมทั้ง5คือมาตุฆาตฆ่ามารดาเป็นต้น3มีความเชื่อในอำนาจของพระปริตที่พระสงฆ์จะสวด เมื่อมีคุณสมบัติครบถ้วน3ประการพระปริตนั้นก็ปกป้องคุ้มครองและการสวดพระปริตแต่ละครั้งนั้นนะเฉพาะมงคลสูตรก็ดีกรณียเมตตาสูตรก็ดีที่พระสงฆ์ได้สวดได้สาธยายเป็นพระสูตรที่เทวดามาทูลอาราธนาให้พระองค์ได้ตรัสคือมงคลสูตรเป็นพระสูตรที่เทวดาชอบมากคือกรณียเมตตาสูตรเป็นต้น เมื่อพระสงฆ์มีการสวดพุทธคุณหรือพุทธมนต์บทนี้พระปริตรบทเหล่านี้ นะเทวดาก็ต้องการที่จะฟังเพราะเมื่อได้ฟังแล้วได้เกิดปีติได้เกิดโสมนัสได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อมีการสวดพระปริตรแต่ละครั้งจึงมีการอัญเชิญเทวดาต่างๆมาร่วมรับฟังนะเพื่อให้เทวดาเหล่านั้นได้ร่วมอนุโมทนาในบุญในกุศลได้จิตเป็นกุศลและก็ร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกับมนุษย์สืบต่อไป จากนี้อาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนพระสงฆ์อัญเชิญเทวดาต่างๆมาร่วม รับฟังพระสงฆ์สวดพระปริตรณโอกาสบัดนี้ ริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตตจิตาปริตังภนันตุ สักเขกาเมจะรูเปกิริสิขระทะเต จันตะลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเน เอหะวัตถุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวาชละทลวิสเม ยะขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายังภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายังภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายังภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พอมีเวลาอยู่นะโยมนะสำหรับโยมท่านใดที่อยากจะ เอาของมีค่า เพื่อบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นี้เราก็มาร่วมในกิจกรรมการสมโภช การประดิษฐานพระพุทธรูป
หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาไปนั่งรอครับแล้วลาดหมดทั้งขันเลย
ญาติโยมถือดอกไม้แล้วก็หันมาที่พระเกศมาลาโดยว่าตามอาตมา อัคโคพุทโธ
อัคโคพุทโธ
อัคโคธัมโม
อัคโคธัมโม
อัคโคสังโฆ
อัคโคสังโฆ
อนุตตโร
อนุตตโร
อัคโคเม
อัคโคเม
วิปาโกโหตุ
วิปาโกโหตุ
ยังยังอิจฉัง
ยังยังอิจฉัง
สมิชตุ
สมิชตุ
อัคโคพุทโธ
อัคโคพุทโธ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เป็นผู้เลิศที่สุด
เป็นผู้เลิศที่สุด
อัคโคธัมโม
อัคโคธัมโม
โลกุตตรธรรมเก้า
โลกุตตรธรรมเก้า
เป็นธรรมที่เลิศที่สุด
เป็นธรรมที่เลิศที่สุด
อัคโคสังโฆ
อัคโคสังโฆ
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
เป็นเนื้อนาบุญ
เป็นเนื้อนาบุญ
ที่เลิศที่สุด
ที่เลิศที่สุด
อัคโคเม
อัคโคเม
วิปาโกโหตุ
วิปาโกโหตุ
ด้วยผลที่ข้าพเจ้า
ด้วยผลที่ข้าพเจ้า
ได้บูชาพระรัตนตรัย
ได้บูชาพระรัตนตรัย
ซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศที่สุด
ซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศที่สุด
ขอผลอันเลิศที่สุด
ขอผลอันเลิศที่สุด
คืออรหัตผล
คืออรหัตผล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังยังอิจฉัง
ยังยังอิจฉัง
สมิชตุ
สมิชตุ
และไม่ว่าผลใดๆก็ตาม
และไม่ว่าผลใดๆก็ตาม
ที่เป็นโลกิยผล
ที่เป็นโลกิยผล
อันเลิศ
อันเลิศ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ต้องการแล้ว
ต้องการแล้ว
ปรารถนาแล้ว
ปรารถนาแล้ว
ขอผลนั้นๆ
ขอผลนั้นๆจงพลันสำเร็จ
จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ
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 โดยเร็วพลันเธอ
โดยเร็วพลันเธอ สาธุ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 อนุโมทนา
เดี๋ยวพระบูชาเสร็จแล้วพระก็จะได้ไปฉันเพล
ครับ โยมอิ่มบุญแล้วครับแต่พระจะไม่อิ่มท้องนะครับ
โยมอย่างนิดนึงพระบูชา
เดี๋ยวถวายทานกันก่อน
บูชากัน
พระพุทธเจ้าจะได้ฉันเพลในเวลา
จะถวาย
สาธุสาธุ
ถวาย อ๋อนี่นิมนต์กลับไปนั่งถวายสุปัจจัย
สาธุสาธุ สาธุ
นิมนต์กลับไปนั่งที่เดี๋ยวถวายสุปัจจัยเสร็จแล้วก็
สาธุ
ครับที่พระพุทธเจ้านะครับ
สาธุ
เดี๋ยวขยับไปนั่งโยมนิดนึง โยมก็ ขอพระนิดนึงพระเสร็จแล้วโยม
สาธุ
ขอทางนิดหนึ่งโยมขยับนิดนึงขอทางนิดหนึ่ง
สาธุ สาธุ สาธุ
ขยับมานิด
สาธุ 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 สาธุ
9 รูปเดี๋ยวฉัน
สาธ
นี้ ส่วน
ุ
นั้นก็เดี๋ยวไปฉันในศาลา
คนขออนุญาตครับนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถราเถระ9 รูปนะครับ
สาธุ
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวนิดนึงขยับนิดเดี๋ยวนิดนึง
สาธุ
เดี๋ยวนิดนึง
ครับวันนี้พระเถรานุเถระทั้ง 9รูปประกอบด้วยพระจันทานะครับพระอาจารย์จันทาพระมหาไพบูลย์นะครับประโยคพุระมหาปัญญานะครับประเรียนธรรม6ประโยค
สาธุ สาธ สาธ
พระมหาพพลนะครับประเรียนธรรม6ประโยคพระมหาบุญชูประเรียนธรรม5ประโยค
ุ สาธ
พระมหาไพบูลย์ประเรียนธรรม5ประโยคพระมหาชัยพร5ประโยคพระมหาบุญชูนะครับประเรียนธรรม5 ประโยค
ุ ส
ส
พระมหาพ
า
าธุ
ล 6ประโยคแล้วก็พระมหาดอน5ประโยคนะครับ
อนุโม
สา
ที่ พุทธมนต์เมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวพวกเราก็
เจ้าภาพ
สา
ตั้งใจร่วมกันนิดนึงนะครับถวายทาน กันก่อนนะครับแล้วค่อยบูชาพระธาตุนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
อย่าเพิ่งแย่งกันเข้ามาโยมเสร็จแล้วค่อยทยอยออกก่อนย้ายคนอื่นออกก่อน
ขอทุกท่านนะครับที่ได้บูชาพระธาตุแล้วมากับนั่งที่และขอตั้งใจนะครับร่วมกันถวายทานอีกครั้งนะครับขอให้กล่าวนโมก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต กัมมันจะ กัมมะพลังจะ สัทธปิตวา สังสาระ วัตตะทุกขโต โมจนะถายะ นิพพานัสสะ สัจฉิกรณถายะ ปัญจศีลัง สมาธิยิตวา อิมานิ ปิณฑปาตะ ขาทนียะ โภชนียาทีนิ สังคัสสะ เทมะ อิทังโน ปุญญัง นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ อิมัง
อิมัง
ปุญญภาคัง
ยะภาคัง
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาจริยะ
อาจริยะ
ไอยกะ
ไอยกะ
ไอยิกา
ไอยิกา
ญาติมิตานัง
ญาติมิตานัง
เสสะ
เสสะ
สัตตานันจะ
สัตตานัญจา
เทมะ
เทมะ
สัพเพปิ
สัพเพปิ
เตอิมัง
เตอิมัง
ปุญญภาคัง
ยะภาคัง
รัตถานะ
รัตถานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชื่อกรรมและผลของกรรม
เชื่อกรรมและผลของกรรม
สมาทานศีลห้า
สมาทานศีลห้า
ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว
ต่อหน้าพระสงฆ์แล้ว
ขอน้อมถวายบิณฑบาต ทั้งคาวทั้งหวาน และของใช้อันสมควรทั้งหลายเหล่านี้
และของใช้อันสมควรทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ เพื่อความพ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ขอบุญนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัย แก่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงเป็นผู้มีความสุข
จงเป็นผู้มีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สา
นิมนต์พระคุณเจ้าพระเถระนะครับทั้ง9รูปทั้งท่านพระมหาทั้ง2รูปนะครับฉันบนศาลาแห่งนี้เลยนะครับ
ให้พรเลย
ให้พรเลยนะครับ
ให้พรให้พรให้พร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมังคิปปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามิโชติระโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวะวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน กัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไม่ขาดมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ